ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ FC ทางฝั่งลาว แล้วก็ทางฝั่งไทยเนาะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสองเอื้อยน้องสาวลาวคำม่วน มื้อนี้น้องตู้กับเอื้อยต่ายเนาะ กะสิพาอันทุกคนหรือว่าพี่ๆ อ้ายๆ ป้าๆ พาเดี๋ยวออกไปหลิ้นแคมของ ไปชมบรรยากาศยามเช้าว่า ยามเช้าของฝั่งลาวเฮาเป็นแนวใด อันบ่เว้าหลายเลยเนาะ เอ้า ไป บัดนี้ไปกันเลย มา ตามมา
อ้าว ตอนนี้เฮาก็ฮอดทางเข้าแล้วเนาะทุกคน มีอันคนออกกำลังกายยามมื้อเช้าเด้
ไปเด้
แม่ ฮอดแล้ว
เฮาก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาสิพาอันแคมของ ไปบาดนี้ นำลงมาเลย
อะไร ໝາກຍໍ.
ເອີ້ນຫຍັງ? ບ້ານສູ່ອັນພີ່ໆ ອ້າຍໆ ເອີ້ນແນວໃດໝາກອັນນີ້? ເອີ້ນຄືດຽວກັບເຮົາບໍ່ ໝາກຍໍນີ້?
ໝາກຍໍ.
ຄັນເອີ້ນແນວໃດກະຄອມເມັນໃຕ້ຄລິບມາບອກດຽວນີ້ເດີ.
ໄປ. ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າ ຢູ່ລິມຝັ່ງໂຂງ. ອັນນີ້ສວນຫຍັງນີ້ຕູ້?
ສວນໝາກແຕງ.
ສວນໝາກແຕງ.
ໜ້າຈະເປັນສວນໝາກແຕງ. ບໍ່ໄດ້ວ່າໜ້າແຫຼະ ຕອນເລີຍ.
ຕອນເນາະ. ເນາະທຸກຄົນ ອັນນີ້ກະເພິ່ນກະຊິໄດ້ມາຢາມມອງຢາມປາເພິ່ນ ຍາມມື້ເຊົ້າຢູ່ແຄມໂຂງ. ໄປ. ສວນໝາກແຕງ.
ເພິ່ນຕັດໃບອອກ. ກຳລັງໂຈໝາກເລີຍ. ກຳລັງໂຈໝາກ.
ຢູ່ລາວເອີ້ນໝາກແຕງ ຢູ່ພຸ້ນເອີ້ນ
แตงกวา
ນັ້ນ ແຕງກວາ.
เดี๋ยวก็ได้ขาย นี่
ແນ່ ທຸກຄົນ ກຳລັງເປັນໝາກນ້ອຍໆ.
ອັນພາສາໄທเอิ้นอะไรลูกเล็กๆบ่
จักเดก็ถ
เป็นลูกบ่หรือว่าเป็นหน่วย
ามอัน พี่ๆน้องๆเบิ่งได้
พี่ๆป้าๆ <laughs> โอ้ยบ่แม่นอันทุกคนบ้านทุกคนเอิ้นอะไรอันเป็นหน่วยบ่เป็นหน่วยหรือว่าเป็นหมากบ้านชื่อน้องเอิ้นเป็นหมากอันนี้
เออ มันเป็นงามเลยโอ้ย ดอกมันก็งามเด้นี่ ดอกหมักแตง ดอกแตงกวา อันแตงกวาและแตงใหญ่ติอันนี้มันแตงน้อยบ่ตู่
เอิ้นคือเดียวติบ่น่าสิเอิ้นคือเดียวเพราะว่ามันเขาเอิ้นอะไรตัวหน่วยน้อยแหละบ้านเฮาสิเอิ้นอันหมักแตงขี้ไก่แต่มันสิเป็นหน่วยน้อยๆ
แตงขี้ไก่
แต่ อันนี้น่าจะเป็นแตงกวา
เออ
ไปบัดนี้ไปเบิ่งริมฝั่งโขงยามมื้อเช้าเลยสิงามส่ำใด
ไป อันนี้ก็สิเป็นสุมกล้วยแล้ว อยู่บ่อนใดก็ต้องมีสุมกล้วย
เป็นหยังถึงต้องปลูก คนลาวเราคือนิยมปลูก
เพราะว่ามันเป็นนางตานีไง ไป
แม่นบ่
นำมานำมา
อันนี้ก็จะเป็นผักกาดซอม นี่ค่ะ จอดอกแล้ว จอดอกขึ้นมาแล้ว
เอาเนาะวันนี้เฮาก็ฮอดแล้ว ริมฝั่งโขง ทุกคน ริมฝั่งโขง
มาเจาะเบิ่งอันบ่าวนครพนมบ่
แม่นตายมาจอบเบิ่งกันบ่าวนครพนมเด้อทุกคน ไปนำมาจ๊ะเอ๋
อืม
เฮาก็มาอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้มาหยัง มาลิ้นบ่บ่ได้มายามมองบ่นี่กะเพิ่นมายามดียามมองเพิ่นเนาะยามมื้อเช้า เพิ่นเห็นเพิ่นว่าอากาศมันดีหลาย
เอ้า คือว่าได้ยินเพิ่นว่ากินนี่ว่าเพิ่นบ่ได้มายามโมเพิ่นมานั่งลิ้น
เอามานั่งลิ้นบ่นี่ อุ้ย อิสาอีกแล้ว คนฮักกันมานั่งลิ้นเฮา
คือเพลงคือฮอดเพลงหยัง
มาคัดบ่นี่ มาคัดบ่นี่ ไป ลงมา
ไป
โอ้ย ระวังตกเออทางลงก็ยาก ระวัง ระวัง ระวังตก
ตกหยัง
ตกหลุมรัก
บ่แม่นบ่ตกอันนี้
บ่อันนี้ก็สิเป็นกอมะฮุ่งมะฮุ่งผู้บ่ฮุ่งแม่นี่คอมเมนต์มาบอกใต้หน่อยเด้อคันทุกคนฮู้ใต้เฮาบ่ฮู้ไป มันมีทุกขั้น อันนี้ก็สิเປັนหอย หอยทาก ໄປ ລົງ ລົງມາ ລົງມາ ລົງມາ. ອຸ້ຍ อ้าวเนาะทุกคน แหน่ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ เย็นขนาดเลย พู้น วิว มันสิเป็นวิวงามขนาดเลย ฝั่งไทยก็งาม
เพิ่นยามมองบ่แม่นบ่
แม่นแหละ ฝั่งไทยก็งาม ฝั่งลาวก็งาม สาวลาวเด้อ สาวลาวถ่าอยู่นี่
ถ่าใผ?
ถ่าอ้ายบ่าวนครพนม ต่ายเป็นคนมักอันนครพนมเด้
บ่าวอื่นบ่ถ่าบ่ ว่าถ่าแต่นครพนมบ่
ถ่าแต่บ่าวนครพนม
อันเพิ่นเว้าว่าบ่อยากเบิ่งต่ายแล้ว อยากไปเบิ่งอันเพิ่นยามมอง
ไป ไป นำมา ก่อนสิได้ข้ามก็ต้องได้ปลดเกิบก่อนได้ เพราะว่าเกิบเพิ่นปลดอยู่นี่ เบิ่งเกิบต่ายเด้อทุกคน เกิบต่าย น่าฮักบ่ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ต่ายแหน่เด้อ
อันคือสิพาวแฮงเนาะ
โอ้ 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 บ่ได้พาวดอก เกิบต่ายตั้งเป็นแบบนี้ อ้าว ได้หลายบ่อ้าย ได้เยอะไหม นั่นๆ ขอเบิ่งแหน่ ป๊าดโท้ ทุกคน แต่สิได้ข้ามไปแล้วได๋
ซูมไปตัวปลา
แหม อ้ายเพิ่นมายามมอง ยามมื้อเช้า อุ๊ย ป๊าด ทุกคน โอ๊ย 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 มันดีด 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 ลาวดีด โอ้ย แน่ อัน
ปลาดุก
ปลาดุก แน่ ปลาดุกพันเนาะตู้
โดย แม่นละ ปลาดุก ไผเว้าปลาดุกพัน เพิ่น ปลาดุกกระสังเพิ่นเลี้ยง
อ๋อ ปลาดุกกระสังบ่อ้าย
บ่ มันถืกมอง
หั่น
โอ้ ปลาธรรมชาติเด้ทุกคน ปลาถืกมองนี่ ปลาได้แต่โตใหญ่ๆ เด้ เด้ อ้ายเพิ่นดิ้นอีก
น่าฮักเนาะ
น่าฮักเด้ แหม สุดท้ายเฮาก็มาเห็นปูหนีบอีปิอีกแล้ว ป้า กุ้งก็ได้ความมาหลายหนึ่งคน ได้กุ้งได้อันนั้นอีก มา ต่ายสิจกให้เบิ่ง โอ้ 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 ນະ ກຸ້ງແຄມຂອງ. ປາ ອັນນີ້ກໍຊິເປັນປາປາກ. ໂອ້ຍ ດີ້ນອີກແລ້ວເນາະອ້າຍ. ປາປາກແມ່ນບໍ່?
ປານັ້ນ ປາສະກາງ.
ໂອ້ ອັນນີ້ຊິເປັນປາສະກາງເນາະ. ຝັ່ງລາວເອີ້ນປາສະກາງ. ໂອ້ຍ ພາກອ້າຍໆເດ ເອື້ອຍໆເດ ພີ່ໆນ້ອງໆເດ ຄອມເມັນໃຕ້ຄລິບບອກຕ່າຍແດ່ເດີ. ໜ້າຮັກຂະໜາດເລີຍ. ອ່ະ ເອົາປະອັນໃຫ້ເພິ່ນອັນຢາມມອງເນາະ ບໍ່ກວນເພິ່ນໄດ໋. ນີ້ກໍເປັນບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າເນາະ ງາມ ງາມຫຼາຍ. FC ເພິ່ນຂໍມາວ່າຢາກເຫັນບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າ. ສອງອ້າຍນ້ອງສາວລາວກໍພາມາເບິ່ງເດີ ພາມາເບິ່ງລິມຝັ່ງໂຂງ ຫຼືວ່າແຄມຂອງ. ແນ່ ກໍຊິເປັນແບບນີ້. ນ້ອງຕູ້
ໂດຍ.
ນ້ອງຕູ້ແນມຫຍັງ?
ນ້ອງຕູ້ແນມ ນ້ອງຕູ້ແນມຝັ່ງພຸ້ນ.
ນ້ອງຕູ້ກໍແນມຝັ່ງພຸ້ນເດີ ນ້ອງຕູ້ວ່າງາມຫຼາຍ. ເບີຍ ຍ່າງໄປຫາເພິ່ນກ່ອນ ບາດນີ້. ໂອ້
ລະວັງ ລະວັງ ລະວັງຕົກ. ຕົກອະໄລ?
ຕົກຫຼຸມລັກ.
ໄມ່ໃຊ່ຕົກຫຼຸມລັກ <laughs> ຕົກເຮືອນີ້ລະຄ່ະ.
ຕ້ອງຕົກອັນແຄມຂອງນີ້ແຫຼະເນາະ.
ນ້ຳ ແຖວເຂດມັນຈະຂຸ່ນໆ ແຕ່ວ່າຈັບຂຶ້ນມາ
ຢາກຫຼິ້ນນ້ຳອີກລະບໍ?
ຢາກຫັ້ນແຫຼະ ຢາກຫຼິ້ນນ້ຳ ແຕ່ຢ້ານນ້ຳແດ່.
ເປັນຫຍັງຈຶ່ງຢ້ານນ້ຳ?
ລອຍນ້ຳບໍ່ເປັນ.
ໂອ້ ລອຍນ້ຳບໍ່ເປັນ.
ອ້າຍ ມາພາຕູ້ລອຍນ້ຳແດ່ ແມ່ນ ສອນຕູ້ແດ່.
ເພິ່ນອ້ອນອີກແລ້ວມື້ນີ້.
ໂອ້ ເຢັນ ເຢັນດີ.
ເກືອບ
ໂອ້ຍ ເຮັດຫຍັງຫະ?
ອໍ ລອງຊື່ໆ ລອງຊື່ໆ. ຄັນຂັບເປັນນີ້ພາຕູ້ອອກໄປພຸ້ນແລ້ວ ຝັ່ງພຸ້ນແລ້ວ.
ໄປເຮັດຫຍັງ? ຄືຢາກພາໄປ?
ໄປເລາະ
ເລາະເບິ່ງໃຜ?
ເລາະນະຄອນພະນົມ ໄປເລາະເບິ່ງໃຜ? <laughs> ໄປມັກນະຄອນພະນົມ. ໂອ້ຍ ມານັ່ງເຮືອເພິ່ນຕ້ອງເປັນປະໂຫຍດໄດ໋ ຕັກນ້ຳເຮືອອອກໃຫ້ເພິ່ນ.
ໂອ້ຍ ເກັ່ງຂະໜາດເນາະ ເລື່ອງຕັກເນາະ.
ຕັກກະເຕັມ ບໍ່ຕັກກະເຕັມ.
<laughs> ແມ່ນຫຍັງບາດນີ້? ມະພ້າວ
ມະພ້າວ ຕັກກະເຕັມ ບໍ່ຕັກກະເຕັມ.
แน่ จักเฮือ หรือว่าเฮือจักนั่นเองว่าเฮ็ดหูไทยอีกได้ เดี๋ยวนี้ตายอย่าเก่งภาษาไทยละเด้อ
อันเขตไปทายคำศัพท์อัน นำส่องน้องพุทธสอนเนาะฮู้คำศัพท์ไทยหลากหลายเนาะวันนี้เนาะ
แม่น แม่ หูซับไทยอยากหลาย
ก็เดียวอันฮู้ศัพท์ฮู้อันศัพท์หยังวะ
ศัพท์อะไร
แล้วเขาไม่เล่นมุกด้วยเขานำมุกเราไม่ทัน
แต้ว
โอ้ยงามขนาดพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าลมลื่นลมก็พัดห้วยห้วย เย็น
เย็นเนาะ
นี่แหละเย็นเย็นขนาดเลย
เย็นแล้วก็เป็นตาเหงาซึมเศร้าแล้วก็คอยอายที่ริมฝั่งโขงเด้อ
ก็เดี๋ยวอันนั่งวันนี้เจ้าสิขึ้นฮอตเพลง
เพลงอะไร
เอิ้นอายใส่มหนึ่ง
โอ้ยยังเอินอายใส่มหนึ่งค่ะยังบ่ทันฮอตอันนี้แหละคอยอายที่ฝั่งโขงก่อน
บ่
แดดตะเวนอ่อนกำลังขึ้น
เอิ้นดูเอิ้นเพิ่นดู
อัน
เอิ้นดังๆได้ในเพิ่นบ่ได้ยิน
โอ้ย บอจะน้อยอัน นั้น บ่เอิ้นดอกได้แน่เบิ่งก็ดีใจ
เพิ่นว่าซั้นไปอีก
งามหลาย อ่ะทุกคนเนาะมาฮอดนี้ก็สิได้สมมาสมควรแล้วได
สมมาพาควร
อ๋อสมมาพาควรแล้ว อันแดดมันก็อยากขึ้นแห้งแล้วส่องหน้าผากใต้นี่ อ่ะ แดดก็ส่องหน้าผากใต้อยู่
บ่แม่นอันหน้าผากใต้ซ่องอันแดดบ่
อัน โอ้ย บ่แม่นได้อันโอ้ยส่งห่วยคนอยู่นี่ เฮาก็ใต้ก็เมื่อยนั่งท่าแล้วนั่งท่าคอยแนมๆแบบใต้คิดฮอดคิดฮอดฝั่งพุ้นใต้อยากไป มื้อนี้ก็สิได้ เมื่อแล้วเพราะว่าอยากตะเวนอยากขึ้นแห้งแล้วสิได้เมื่ออัน นึ่งข้าวให้อีแม่เพิ่นกินได้มื้อนี้ได้ก่อนเฮาสิจากกันไปอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามสองไอ้น้องสาวลาวคำม่วนในเด้อ ເອົາ น้องตู่สิฝากหยัง เว้าขึ้นเลยสຽงค่ะ
อ้าว น้องตู่ก็บ่มีหยัง กะขอฝากอ้ายๆ พี่ๆ ทุกคนเนาะ ฝากติดตามช่องสองเอื้อยน้องสาวลาวคำม่วนแหน่เด้อ ถ้าว่าในคลิปนี้มีตัวใดที่ภาพบ่ชัดบ่ สຽงบ่ชัด ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ
แม่น แล้วกะต่ายกะบ่มีหยังหลายเนาะ ต่ายกะขอขอบมุกขอบใจ FC เนาะ ที่เพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นบรรยากาศยามเช้าของอยู่ลาวเฮาเนาะ ต่ายกะพามาเบิ่งอันนี้ บรรยากาศยามเช้าอยู่ริมฝั่งโขงหั้นแหละ แล้วกะบรรยากาศ โอ๊ย บ่มีหยังหลาย ขอขอบใจเด้อ FC เด้อ ที่คอมเมนต์ว่าอยากให้เฮา
ถ้าอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปใดคอมเมนต์มา
ถ้าว่าอยากให้เฮา บ่ก็อยากขัดเนาะ เพราะว่าอยากติดอ่างแหน่หน่อยนึง
แม่นบ่
แม่นเนาะ คันว่า FC ทุกคนหั้นแหละ ว่าอยากให้อันที่เฮาสองน้องสาวลาวเฮ็ดหยังกะคอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อ มาบอกสองน้องสาวลาวเด้อ คันโตใดอันสองเอื้อยน้องเฮาเฮ็ดได้กะสิเฮ็ดให้ FC ที่น่าฮักเนาะ คันโตใดเฮ็ดบ่ได้กะติดหนี้ไว้ก่อน <laughs> คันซั้นกะได้บ่รอช้า ได้หน้าผากกะส่องได้อันหน้าต่ายแห้งแล้ว บ๊ายบาย โอ้ สิปล่อย